สวัสดีครับต้อนรับสู่เล่าหลังเกมนะครับ อาจจะเป็นช่วงเวลาหลังเกมที่เจ็บปวดชอกช้ำกันหน่อยนะครับแต่ว่า ก็ต้องมารวมตัวกันพูดคุยกันหน่อยเนาะนะฮะหลังจากที่ลิเวอร์พูลลงสนามไปครับพยายามจะหยิบยกรายละเอียดเรื่องราวต่างๆในเกมนั้นๆเนี่ย มาเล่าสู่กันฟังเรียบง่ายไม่ซับซ้อนเหมือนเดิมนะครับ และล่าสุดครับไปเยือนที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมครับเป็นเกมระดับท็อปเป็นสองทีมที่ก่อนลงสนามยังไม่แพ้ใครสเปอร์ก็ฟอร์มดีเหลือเกินครับหลังจากที่บิ๊กแอชเข้ามานะครับ ปอสเซกุกูทำให้สเปอร์นั้นเล่นได้อย่างดุดันแจ่มมากๆฝั่งลิเวอร์พูลก็เต็มไปด้วยความมั่นใจ รายชื่อออกมาครับคล็อปยังคงยึดในชุดที่เขาเชื่อมั่นใน นัดสองนัดหลังที่ผ่านมา ถ้าไม่นับเกมฟุตบอลถ้วยนะชาวอาทิตย์ก็ยิงคู่กับฟันไดนะครับมีโจโกเมสมีร็อบโบมีอาลี ตรงกลางก็แม็กอลิสเตอร์ เคอร์ติสโจนซูโบสไล ข้างหน้ามีซาร่ามีดีอาร์ส จุดเดียวที่น่าสนใจคือเปลี่ยนหัวหน้าตัวเป้าครับ กริกาโปลงมาแทนที่ของดาวินนูนเยสอาจจะใช้ไหวพริบในการปะทะในการชนกับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนก็ได้ครับอันนี้ผมคิดเอาเองนะอาจจะเป็นอีกหนึ่งในแทคติกที่ทำให้เกมมันไหลลื่นมากขึ้น ส่วนสเปอร์ก็มานั่นแหละครับอย่างที่เราเห็นกันโซนมินริชาร์ลิซอนครูเซฟสกี้เจมส์แมดิสัน สี่ตัวรุกหลักๆมีซา มีบิซูมานั้นคอย support อยู่ด้านหลัง คู่เซนเตอร์ก็นอกจากฟานเดอร์เฟนก็เป็นคริสโตเมโรนะครับผมว่าเป็น ช่วงต้นเกมที่สู้กันสนุกมากๆมันมีจังหวะและช่วงเวลาของตัวเองครับลิเวอร์พูลเดินเครื่องขึ้นไปก่อน สามถึงห้านาทีแรก หลังจากนั้นสเปอร์กลับมาครองบอลได้มากกว่าพยายามหาช่องแต่จังหวะจบเนี่ยดูเหมือนว่าฝั่งของลิเวอร์พูลอาจจะชัดกว่าในช่วงต้น ดิอาสยิงติดเซฟวิคาริโอร็อบโบยิงซ้ำอีกติดเซฟอีกหรือจังหวะที่เคอร์ติสโจนหลุดเข้าไปแล้วยิงฉลับ หลุดออกข้างไป มันสูสีมากครับ มันเป็นเกมที่ ทุกคนอยากจะเห็นว่ามันเป็นการสู้แบบนี้สเปอร์เจอลิเวอร์พูลเนี่ยมันมันอยู่แล้ว เป็นบอลเกมรุกทั้งคู่อยู่แล้ว และทั้งสองทีมก็พยายาม จนกระทั่งมันมีหลายๆจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นครับ เคอร์ติสโจนโดนใบแดง เข้าไปย่ำใส่ อิฟบิซูมา ตอนแรกเนี่ยโดนใบเหลืองก่อนนะแล้วพอผู้ตัดสินก็คือไซมอนฮูเปอร์ได้รับคำแนะนำจากทางห้อง วี อาร์ ให้ไปเช็คดูมันก็เป็นภาพประจักษ์มาว่าเท้าของโจนส์เนี่ยไป ปะทะกับข้อเท้าของบิซูมาแบบ จังๆเหมือนเป็นการสตัมป์เป็นการย่ำเข้าไปซึ่งถ้าว่ากันตามการตัดสินในยุคสมัยเนี่ย ภาพประจักษ์นั่นแหละครับมันคือ มันคือหลักฐานที่มันบ่งบอกชัดเจน ไม่ว่า จะมาในรูปแบบไหนก็ตาม เราก็เห็นครับว่าโจนส์นั้นพยายามเล่นที่บอลขามันฉลับแล้วแรงเฉียดมัน มาข้างหน้า ก็เลยไปย่ำใส่เท้าของคู่แข่ง สุดท้ายเปลี่ยนจากใบเหลืองเป็นใบแดง ตอนแรกเนี่ย ผมยอมรับว่ามันมันดูโชคร้ายมันดูใจร้ายไปหน่อย แต่ภาพประจักษ์เนี่ยมันชัดมาก แล้วในจังหวะที่ไซมอนฮูเปอร์วิ่งเข้าไปวิ่งไปเช็คตรงจอ วี อาร์ ไอ้ภาพการ contact นั้นนั่นคือภาพแรกที่เขาเห็นครับ มันเป็นการบ่งบอกชัดเจนว่าข้างบน ห้อง วี อาร์ นั้น แนะนำในเชิงหรือว่าทิศทางไหน ให้เห็นชัดๆโอเค สู้กันต่อครับ สิบคนก็ไม่เป็นไร เคยผ่านมาหมดแล้วสถานการณ์แบบนี้ สู้ต่ออาศัยจังหวะ เฉียบเฉียบหน่อย เล่นไม่กี่ครั้งถึงหน้าปากประตู แล้วลิเวอร์พูลก็ทำได้ครับ บอลจากโมซาลาแทงทะลุช่องให้หลุยส์ดิอาซพาบอลฉีกออกมาทางด้านขวาแล้วตวัดยิงเสียบเสาไกลสวยงามมากครับจนมันมีธงล้ำหน้าขึ้นมา และเราก็ได้เห็นภาพช้า ผมเชื่อว่า ต่อให้ไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลนะครับ เอาตัดคำว่าแฟนทีมไหนทิ้งออกไปก่อนนะ ภาพช้าที่เราเห็นเนี่ยขาของโรเมโร มันยังมีความใกล้เคียงหรือเหลื่อมมากกว่า จังหวะการวิ่งของลุยส์ดิอาซด้วยซ้ำต่อให้ยังไม่มีการตีเส้นก็ตาม พอเห็นภาพช้าพอภาพมันมัน pause มันหยุดนิ่งอ่ะผมใจชื้นว่าเออได้ละ ไม่ล้ำนี่หว่า สุดท้าย game on ครับเล่นต่อเป็นล้ำหน้าของสเปอร์แล้ว เปิดฟรีคิกไปข้างหน้า ทุกอย่างก็จบตรงนั้น มันเจ็บปวดตรงที่ หลังจบเกมนะฮะ องค์กรผู้ตัดสินอาชีพของอังกฤษ ออกมาแถลงการ ยอมรับความผิดพลาดในช็อตนี้ว่ามันเป็นความผิดพลาดของมนุษย์ประตูของ ลุยส์ดิอาซ ไม่ใช่ลูกล้ำหน้าและควรจะได้ประตูอย่างใสสะอาด จะมีการดำเนินงานตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งแล้วก็จะแจ้งใบรายงานตรงนี้กลับไปที่ลิเวอร์พูล ความผิดพลาดของมนุษย์ เดลจอห์นสันครับคนที่เป็น ผู้สื่อข่าวของ อี เอส พี เอ็น แล้วก็เป็นแบบสาย Expert วี อาร์ เขาจะเขียน ถึงจังหวะ วี อาร์ ที่มันน่ากังขาเกือบทุกๆครั้ง ครั้งนี้ก็เช่นกัน เขาถึงขั้นว่าได้ข้อมูล ว่าไอ้ความผิดพลาดนั้นคืออะไรครับ ย้อนกลับไป ในช็อตที่ได้ประตู ซาร่าจ่ายดิอาสกระชากหนีแล้วยิงตุ้มเข้าไปภาพมาหยุด pause ตรงที่จังหวะการวิ่งของดิอาสและการจ่ายบอลของซาร่าขาของคริสเตียนโรเมโรเหลื่อมกว่าครับ ลูกนี้ไม่ล้ำหน้า แต่ว่าทีมงานผู้ตัดสินในห้อง วี อาร์ ครับซึ่งนำโดยดาร์เรนอิงแลนด์นะครับ คิดว่าในสนามเป็นการให้ประตูครับ การสื่อสารระหว่างอิงแลนด์กับไซมอนฮูเปอร์ ไม่ตรงกัน ในสนามเนี่ย ฮูเปอร์เป่าเป็นลูกล้ำหน้าเพราะมีธง ส่งให้ วี อาร์ เช็ค ในห้อง วี อาร์ อิงแลนด์คิดว่าในสนามเป่าให้เป็นประตูแค่เช็คว่ามันถูกต้องไหม ซึ่งเขาก็เช็คแป๊บเดียวเพราะก็เห็นตรงกันว่ามันไม่ล้ำ ก็เลยใช้คำว่าเช็ค complete ก็คือตรวจสอบเรียบร้อย ยึด ตามการตัดสินในสนามเหมือนเดิม ในใจของอิงแลนด์ก็คือการได้ประตู แต่ฮูเปอร์ ไม่ใช่ครับเพราะฮูเปอร์เป่าเป็นลูกล้ำหน้าไปแล้ว กว่าจะรู้ตัวว่าอ้าวเฮ้ยสื่อสารผิดนี่หว่าสเปอร์เล่น play นั้นไปแล้วครับ เล่นลูกล้ำหน้าตรงนั้นไปแล้ว พอมัน game on ปุ๊บจบครับ ไม่สามารถย้อนอะไรกลับมาได้เลย ผมอ่านครั้งแรกเนี่ย เอาตรงนะ มันแบบ มันเหวอไปเลยอ่ะมัน เรารู้ครับว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ ไม่ได้ชอบเรื่องดราม่าเกี่ยวกับผู้ตัดสินอะไรใดๆเลย เราพยายามคิดครับว่ามัน มันเกิดขึ้นได้ มันมีความผิดพลาดกันได้ และ ผมก็รู้ครับว่า เราไม่สามารถ หาการทำงานที่ สมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสนามแน่ๆเพราะสุดท้ายมนุษย์มันยังเป็นคนตัดสินไง มันยังมีแบบ ความรู้สึกนึกคิด ดุลยพินิจเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เมื่อคุณมี วี เอ อาร์ ครับ Video Assistant Referee วิดีโอเพื่อช่วยเหลือ ผู้ตัดสิน ความคาดหวังเราจะเพิ่มมากกว่านั้นครับ ในเมื่อคุณมีเครื่องมือ มันก็ควรจะต้อง ทำให้ชัดเจน และใกล้เคียงกับคำว่ายุติธรรมมากที่สุดและถูกต้องมากที่สุด ไม่ใช่ว่ามาเป็นความผิดแบบ เด็กน้อย ไม่รู้จัก การทำงาน คือเหมือนทำงานแบบ แบบเด็ก ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยซ้ำคุณผิดพลาด กับงานใหญ่แบบนี้เพียงเพราะว่า สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง เนี่ยนะ คือถ้าผมเป็น เป็นผู้มีอำนาจ ในองค์กรของผู้ตัดสินนะสองคนนี้ตกงานทันทีครับ ผมไล่ออกทันทีครับ เกมการแข่งขันมูลค่าขนาดนี้ประตูนั้นมูลค่าเท่าไหร่ไม่รู้ สกอร์ยังคงศูนย์ศูนย์ผมไม่ได้บอกว่าถ้าลิเวอร์พูลได้ประตูนั้นจะเป็นผู้ชนะ แต่เกมมันจะ ไม่เหมือนเดิมแน่ๆครับ แล้วมันก็จะมีโอกาสมากกว่านี้แน่ๆ แต่มันไม่ได้ เพราะการสื่อสารของผู้ตัดสิน ในสนามกับห้อง วี อาร์ คิดคนละอย่าง ในสนามเป่าไปล้ำหน้าแล้ว ส่งมาให้ วี อาร์ เช็คหน่อยสิล้ำหรือเปล่า ห้อง วี อาร์ ดันคิดว่าในสนามเป่าให้ประตูไปแล้ว ก็เลยเช็คแบบเร็วๆเฮ้ยมันไม่ล้ำนี่หว่า complete ครับพี่ยึดตามนั้นเลย หมดคำจะพูดอ่ะเราใช้คำนั้นได้ใช่ไหม ก็เหมือนที่คล็อปบอกครับ หลังเกมขอโทษแล้วได้อะไร ใครช่วยอะไรเราได้บ้าง ขอโทษแล้วแก้ไขผลได้หรือเปล่าก็ไม่ ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นต้องขอโทษ หลังจากนั้นสเปอร์ก็เดินเครื่องของตัวเองครับ ได้ประตูขึ้นนำจากซนฮึงมิน ก่อนที่ลูจะมาตีเสมอได้ในช่วงทดเจ็บครึ่งแรก กดิกาโป สะบักสะบอมเหลือเกินหมุนตัวยิงตุ้มเข้ามาตีเสมอตัวเองเจ็บมีจังหวะพลาดโอกาสทองนิดเดียวครับ ก่อนจบครึ่งแรกที่ซาร่าแทงมาให้ดิอาสพยายามจะโฉบเข้าไป tap in เหมือนเป็นลูกสูตรที่ซ้อมกันมาเราเห็นช็อตแบบเนี้ย หลายครั้ง แต่คราวนี้มันโดนไม่เต็มอ่ะ ถากเสาออกไป จบครึ่งแรก หนึ่งหนึ่ง ครับครึ่งหลังโชต้าลงมาแทนที่ของกัปโป ลูปรับจาก สี่ สาม สาม กลายเป็น สี่ สี่ หนึ่ง แล้วเล่นมาแบบนี้ตั้งแต่คริสโจนโดนไล่ออกไปแล้วโชต้าอยู่ริมเส้นซาร่าเข้ามาตรงกลาง ด้านซ้ายเป็นดิอาสตรงกลางเป็นแม็กลิสเตอร์กับโซโบ เล่นไปเล่นมาเหลือเก้าคนครับโชต้าไปได้ใบเหลืองที่สองฟาวใส่อุโดกี้ใบแดงเนี่ยผมไม่ติดเลยครับ ทั้งสองใบด้วยซ้ำนะคือมองภาพใหญ่แล้วมัน เข้าใจได้อย่างโจนเนี่ยคือโชคร้ายมากครับแต่ภาพประจักษ์มันมันชัดอ่ะ มันก็สามารถให้ใบแดงได้หรือ สองใบเหลืองของโชต้าเนี่ยมันก็เสียเหลี่ยมแหละครับ ไอ้ลูกแรก ภาพเร็วๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ยสะดุดขาตัวเองหรือเปล่าแต่ว่า โชต้าก็มีส่วนครับที่ทำให้ ขาของเรสเปอร์นั้นมันไป เกี่ยวกันเองเพราะชนก่อนชนแบบบางๆนะฮะแต่จังหวะคนวิ่งเร็วอ่ะโดนนิดเดียวมันก็เป๋ได้ ก็เป็นการตัดเกม จังหวะที่สองก็เสียบอลแล้วพยายามจะแย่งคืน อาจจะโดนไม่หนักครับแต่ทุ่งท่า เอานะให้ได้ ไม่ติดใจ กับสองใบแดงที่เกิดขึ้นเลยครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันเหลือเก้าคนเนี่ย การตัดสินของไซมอนฮูเปอร์มันแทบจะฆ่าเกมฟุตบอลที่หลายคนรอคอย ที่เชื่อว่ามันจะเป็นเกมคุณภาพ เพราะลิเวอร์พูลไม่มีทางเลือกอื่นครับ นอกจากแพ็คเกมรับให้มันแน่นที่สุด เพราะเหลือแค่เก้าคน ผู้เล่นเอาฟิลแค่แปดคน จากเริ่มระบบ สี่ สาม สาม สี่ สี่ หนึ่ง กลายมาเป็น สี่ สี่ ศูนย์ แล้วครับ ไม่ต้องมีกองหน้าแล้ว สุดท้ายต้องเปลี่ยนอีกล็อตหนึ่ง เอาพวกอีบูเอาเทรนต์เอาเอนโดลงมากราฟเฟนแบกลงมา กลายเป็น ห้า สาม ศูนย์ แล้วก็ยืนอยู่ในแดนของตัวเองครับ แล้วภาพที่เราเห็นน่ะ มันเป็นยี่สิบนาทีสุดท้ายที่มันแบบ ผมนั่งดูผม มันชื่นชมในความเป็นนักสู้ครับ แต่มันก็อดแบบ สงสารเห็นใจ นักเตะลิเวอร์พูลไม่ได้ แต่พวกเขาก็แบบ ถ้ารีดเหงื่อ จนหยดสุดท้ายในร่างกายได้ทำแล้วครับ ถ้ากรีดเลือดออกมาแล้วมันจะมีพลังเพิ่มทำแล้วครับ ทำทุกอย่างครับ โดนต้อนจนแบบหัวซุกหัวซุน มันเป็นสภาพ เหมือนนักมวยที่ ยืนอยู่ใน มุมอะโดนต้อนเข้ามุม แล้วโดนเลือกต่อยเลือกออกอาวุธ ทำได้เป็นแค่แบบตั้งการ์ด หน้าตาก็ปูดสะบักสะบอม แตกนู่นแตกนี่ แต่ยืนหยัดครับ ยืนหยัดเพื่อแบบจะเอาตัวรอดให้ได้ รอลุ้นในจังหวะแบบเออ ลูกเซตพีซลูกตั้งเตะจังหวะสวนกลับ คนที่อยู่บนสุดกลายเป็นโซโบสไลครับวิ่งไล่ไปแล้ว รอลุ้นเตะมุมฟรีคิก ก็ได้ประมาณหนึ่งสุดท้ายก็ต้องอ่ะถอยกันมาเล่นเกมรับเหมือนเดิม มันอยู่ตรงนั้นเนี่ย โอ้โหเราเห็นแล้วแบบว่า นับถือหัวใจ คือก่อนที่จบเกมนะฮะ ระหว่างที่โดนแบบ โดนต้อนโดนโดนไล่โดน บุกกระหน่ำอยู่แบบนั้น คือไม่ว่าผลมันจะเป็นแบบไหนฮะ ผมโคตรแบบ ภูมิใจในทีมทีมนี้ แล้วมันสู้จน จนจนสุดหัวใจจริงๆจนแบบสุดความสามารถจริง แล้วมันก็โชคร้ายไม่สิ้นสุดเนี่ย มาเสียประตูในช่วงทดเจ็บในสุดท้าย แล้วเป็นการทำเข้าประตูของเจอร์มาติป โอ้โหมัน story แบบ โคตร dark อะ เอาแบบ ให้มันเจ็บปวดให้มันชอกช้ำเอาให้มันสุดนะ แล้วมันก็เกิดขึ้น ไม่มีใครโทษโชมาทิปเลยครับ จังหวะที่มัน ตุ้มลูกกระทบตะข่ายเนี่ย ทุกคนรู้ครับว่ามัน มันแตกสลายมากผมมันร่วงลงกับพื้นเลยคือแบบนอนแบบ คือเหมือนเราเรานั่งดู ลูกตัวเองสู้ อย่างเต็มที่สุดความสามารถ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ไหวอ่ะ มันมันเจ็บปวดนะ มันเจ็บปวดแบบ แล้วเราทำอะไรไม่ได้อ่ะเราได้แค่ให้กำลังใจอย่างเดียว ทุกคนก็ลุกขึ้นมาก่อนนั่นแหละครับก็ รับมือ กับสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมๆกันครับ ไปด้วยกันครับสเปอร์มีวันที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ผมไม่ลืมที่จะให้เครดิตกับนั้นกับลูกทีมทุกคนในวันที่มันมีโอกาสในวันที่เล่นในบ้านในวันที่เสียงเชียร์มันกระหึ่มแบบนี้ในวันที่คู่ต่อสู้กำลัง พลั้งพลาดหรืออยู่ในสถานการณ์ที่ตกเป็นรองคุณต้องขยี้ครับ และสเปอร์ทำได้ดีมากๆเป็นสามแต้มที่พวกเขาคู่ควร แต่ถ้ามองในมุมของลิเวอร์พูล มันก็เป็นวันที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นครับ ความเจ็บปวดความผิดหวัง ความผิดพลาด ของทีมงานผู้ตัดสิน มันเป็นมวลก้อนใหญ่ๆเลยครับ แต่มันจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ถ้าคุณผ่านไปได้ ถ้าเรื่องแค่นี้ฆ่าคุณไม่ตาย คุณจะแกร่งขึ้นแน่ๆแล้วมันจะเป็น springboard ครับ ดูภาษากายของทุกคนครับหลังจากจบเกมลงมาปรบมือให้แฟนบอลครอปชูหมัดให้ดาร์วิน นูนเยสชี้ไปที่ตราสโมสรเอากันใหม่ สู้กันใหม่ แค่นี้ไม่ตายหรอกเว้ย นัดต่อไปกูจะกลับมาเล่นให้ดีขึ้นกูจะยิงมันให้ยับเลย นั่นคือภาษากายนั่นคือความมุ่งมั่นแววตาที่มันออกมาแล้ว แล้วมันใจถึงใจอะครับ ถ้าใจมันได้อะ อะไรก็เป็นไปได้ครับ เส้นทางยังเหลืออีกยาวไกลมากๆสุดท้าย You will never walk alone ไม่ใช่คำเท่ๆที่สร้างขึ้นมาครับ มันจะใช้ได้จริงกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นณตรงนี้ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับเกมนี้รู้สึกอย่างไรกันบ้าง แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ใหม่จากยักษ์แลบของเรานะครับ ทำออกมาวันนี้พ่อหมีก็ เซฟเป็นลิงเหมือนกันช่วงต้นครึ่งหลัง big save สองสาม ครั้งเหมือนกัน หลายคนถามถึงครับ อยากได้เสื้อของอลิสันเบเกอร์บ้างก็เลยเออลองทำมาให้ดูผมว่าเออมันก็สวยดี ใครสนใจก็เหมือนเดิมครับเปิดรับ pre-order ของเดือนนี้ ระยะเวลาประมาณสิบวันก็เริ่มเริ่ม ส่งของเนี่ยก็ประมาณ ช่วงกลางกลางเดือนนะประมาณนั้น สนใจก็แวะเข้าไปได้ใน ไลน์ ยักษ์แลบนะครับ ไลน์ Official Account แอดนำหน้านะแล้วก็ยักษ์แลบ Y A K L A B หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ เอาใหม่ สู้กันใหม่ ฆ่าไม่ตายเดี๋ยวลุกขึ้นมาสู้ใหม่ครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ